Welcome back to my channel Thai Updates Hub วันนี้เราจะพาทุกคนมาอัปเดตและรีวิวแบบเจาะลึกกับรถออฟโรดสายโหดสัญชาติไทยที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในตอนนี้ นั่นก็คือ Thairung TR Transformer รถที่หลายคนบอกว่าไม่ใช่แค่หล่อ ไม่ใช่แค่ดูดุดันแต่เป็นรถที่ถูกสร้างมาเพื่อใช้งานจริง ลุยจริงและแรงจริงตั้งแต่โครงสร้างไปจนถึงสมรรถนะและราคา วันนี้ผมมาจะเล่าให้ฟังแบบละเอียด ครบทุกมุมทั้งจุดเด่นจุดที่ควรรู้feeling การขับขี่การใช้งานจริงรวมถึงราคาที่หลายคนอยากรู้ว่าคุ้มไหมกับเงินที่ต้องจ่าย Thairung TR Transformer เป็นผลงานจากไทรุ่ง United Engineering บริษัทคนไทยที่มีประสบการณ์ยาวนานในการผลิตและดัดแปลงรถสำหรับงานพิเศษ รถทหารรถตำรวจและรถใช้งานหนักต่างๆ ดังนั้น DNA ของรถคันนี้จึงไม่ใช่รถแต่งโชว์ แต่เป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อรับภารกิจหนักตั้งแต่ต้น โครงสร้างตัวถังใช้แชสซีแบบแยกเฟรมที่แข็งแรงมาก รองรับการบิดตัวในเส้นทางออฟโรดได้ดี ตัวรถมีสัดส่วนที่ดูบึกบึนดุดันทุกมุมมอง ให้ความรู้สึกเหมือนรถทหารหรือรถภารกิจพิเศษจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้าเหล็กซุ้มล้อขนาดใหญ่ยางออฟโรด ดอกลึกหรือแร็คหลังคาที่พร้อมบรรทุกอุปกรณ์ลุยทุกสถานการณ์ ดีไซน์ภายนอกของ TR Transformer มาในสไตล์เหลี่ยมสันแข็งแรงดูจริงจังไฟหน้าทรงกลมผสมกับเส้นสายตัวถังที่ดูแข็งแรง ให้ภาพลักษณ์คล้ายรถยุทธวิธีตัวรถมีความสูงจากพื้นมากทำให้มุมไต่มุมจากและมุมคร่อมดีมากเหมาะกับการขับลุยทางโคลนทางหินหรือเส้นทางทุรกันดารประตูและบานพับถูกออกแบบให้แข็งแรง ใช้งานหนักได้จริงไม่ใช่แค่เพื่อความสวยงามรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างสกรูน็อตหรือชิ้นส่วนภายนอกล้วนสะท้อนแนวคิดรถใช้งานจริงทั้งสิ้น เมื่อเข้ามาดูภายในห้องโดยสารจะเห็นว่าการออกแบบเน้นความทนทานเป็นหลัก วัสดุภายในเลือกใช้แบบที่ดูแลรักษาง่าย แข็งแรงไม่เน้นหรูหราฟุ่มเฟือยแต่ให้ความรู้สึกมั่นคงและพร้อมใช้งาน เบาะนั่งรองรับสรีระได้ดีเหมาะกับการนั่งทางไกลหรือการขับลุยเป็นเวลานาน ตำแหน่งการนั่งสูงทำให้มองเห็นเส้นทางด้านหน้าได้ชัดเจน แผงคอนโซลออกแบบเรียบง่าย ปุ่มควบคุมต่างๆใช้งานง่าย แม้สวมถุงมือก็ยังสามารถใช้งานได้ นี่คือจุดที่รถออฟโรดสายลุยควรเป็น ในเรื่องของขุมพลัง Thairung TR Transformer มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึดและแรงบิดสูง ซึ่งเหมาะมากกับการใช้งานออฟโรด เครื่องยนต์ถูกปรับจูนมาเพื่อเน้นแรงบิดในรอบต่ำ ทำให้การไต่ทางชันหรือการลากจูงทำได้อย่างมั่นใจ ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบ 4 ล้อแท้สามารถเลือกโหมดการขับได้ตามสภาพเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็น 2S สำหรับถนนปกติ 4S สำหรับทางลื่น หรือ 4L สำหรับการลุยหนักๆ ระบบช่วงล่างถูกออกแบบมาเพื่อรับแรงกระแทกได้ดี ช่วยให้รถยังคงควบคุมได้แม้ในสภาพทางที่ยากลำบาก feeling การขับขี่บนถนนปกติอาจไม่ได้ให้ความนุ่มนวลแบบรถ SUV หรูแต่แลกมาด้วยความมั่นคงและความแข็งแรง พวงมาลัยให้น้ำหนักที่เหมาะสมควบคุมทิศทางได้แม่นยำตัวรถอาจมีขนาดใหญ่แต่เมื่อคุ้นเคยแล้วว่าจะรู้สึกว่าขับไม่ยากอย่างที่คิด ส่วนการขับในเส้นทางออฟโรดคือจุดที่รถคันนี้แสดงศักยภาพออกมาได้เต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นทางโคลนลึกทางหินหรือทางชันรถสามารถผ่านไปได้อย่างมั่นใจด้วยระบบขับเคลื่อนและช่วงล่างที่ออกแบบมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะ ในด้านความปลอดภัย TR Transformer มาพร้อมอุปกรณ์พื้นฐานที่จำเป็นสำหรับการใช้งานหนัก โครงสร้างตัวถังแข็งแรงช่วยปกป้องผู้โดยสารในกรณีเกิดเหตุไม่คาดฝัน ระบบเบรกให้ความมั่นใจแม้ต้องหยุดรถในสภาพทางลุยหรือขณะบรรทุกหนัก แม้จะไม่ได้มีระบบช่วยขับขี่ล้ำสมัยเหมือนรถยุคใหม่บางรุ่น แต่สิ่งที่ได้คือความทนทานและความเชื่อถือได้ในสถานการณ์จริง มาถึงเรื่องที่หลายคนสนใจมากที่สุด นั่นก็คือราคา Thairung TR Transformer ถูกวางตำแหน่งไว้ในกลุ่มรถเฉพาะทาง ราคาขึ้นอยู่กับสเปคและการปรับแต่งที่ลูกค้าเลือก โดยราคาจำหน่ายในตลาดไทยจะเริ่มต้นในระดับที่สูงกว่ารถกระบะทั่วไป แต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งโครงสร้างความแข็งแรงระบบขับเคลื่อน และความสามารถในการใช้งานจริงถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับหน่วยงานองค์กร หรือผู้ใช้ที่ต้องการรถลุยจริง ใช้งานหนักจริงรถคันนี้ตอบโจทย์ได้อย่างชัดเจน หากมองในมุมของความคุ้มค่า Thairung TR Transformer อาจไม่ใช่รถสำหรับทุกคนแต่มันคือรถที่เหมาะกับคนที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร คนที่ต้องการรถสำหรับภารกิจหนัก การเดินทางในพื้นที่ทุรกันดาร การใช้งานเชิงพาณิชย์ หรือแม้แต่สายออฟโรดตัวจริงที่อยากได้รถที่ไม่ต้องกลัวพัง ไม่ต้องกังวลเรื่องโครงสร้างรถคันนี้ถูกสร้างมาเพื่อสิ่งนั้นโดยตรง สรุปแล้ว Thairung TR Transformer คือหนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจนว่ารถฝีมือคนไทยสามารถทำได้จริง และทำได้ดีในระดับที่ต่างชาติยังให้ความสนใจ มันไม่ใช่แค่รถที่ดูเท่แต่เป็นรถที่มีจิตวิญญาณขององค์การใช้งานจริง ซ่อนอยู่ในทุกชิ้นส่วนใครที่กำลังมองหารถออฟโรดสายโหด รถภารกิจหรือรถใช้งานหนักที่ไว้ใจได้รถคันนี้คือชื่อที่ควรอยู่ในลิสต์อย่างแน่นอน และนี่คือการอัปเดตทั้งหมดจาก Thai Updates Hub วันนี้ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และติดตามช่องของเราแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ Welcome back to my channel Thai Update Hub วันนี้เราจะพาทุกคนมาอัปเดตและรีวิวแบบเจาะลึกกับรถออฟโรดสายโหดสัญชาติไทยที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในตอนนี้ นั่นก็คือ Thairung TR Transformer รถที่หลายคนบอกว่าไม่ใช่แค่หล่อ ไม่ใช่แค่ดูดุดันแต่เป็นรถที่ถูกสร้างมาเพื่อใช้งานจริง ลุยจริงและแรงจริงตั้งแต่โครงสร้างไปจนถึงสมรรถนะและราคา วันนี้ผมมาจะเล่าให้ฟังแบบละเอียด ครบทุกมุมทั้งจุดเด่นจุดที่ควรรู้feeling การขับขี่การใช้งานจริงรวมถึงราคาที่หลายคนอยากรู้ว่าคุ้มไหมกับเงินที่ต้องจ่าย Thairung TR Transformer เป็นผลงานจากไทรุ่ง United Engineering บริษัทคนไทยที่มีประสบการณ์ยาวนานในการผลิตและดัดแปลงรถสำหรับงานพิเศษ รถทหารรถตำรวจและรถใช้งานหนักต่างๆ ดังนั้น DNA ของรถคันนี้จึงไม่ใช่รถแต่งโชว์ แต่เป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อรับภารกิจหนักตั้งแต่ต้น โครงสร้างตัวถังใช้แชสซีแบบแยกเฟรมที่แข็งแรงมาก รองรับการบิดตัวในเส้นทางออฟโรดได้ดี ตัวรถมีสัดส่วนที่ดูบึกบึนดุดันทุกมุมมอง ให้ความรู้สึกเหมือนรถทหารหรือรถภารกิจพิเศษจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้าเหล็กซุ้มล้อ ขนาดใหญ่ยางออฟโรด ดอกลึกหรือแร็คหลังคาที่พร้อมบรรทุกอุปกรณ์ลุยทุกสถานการณ์ ดีไซน์ภายนอกของ TR Transformer มาในสไตล์เหลี่ยมสันแข็งแรงดูจริงจังไฟหน้าทรงกลมผสมกับเส้นสายตัวถังที่ดูแข็งแรง ให้ภาพลักษณ์คล้ายรถยุทธวิธีตัวรถมีความสูงจากพื้นมากทำให้มุมไต่มุมจากและมุมคร่อมดีมากเหมาะกับการขับลุยทางโคลนทางหินหรือเส้นทางทุรกันดารประตูและบานพับถูกออกแบบให้แข็งแรง ใช้งานหนักได้จริงไม่ใช่แค่เพื่อความสวยงามรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ อย่างสกรูน็อตหรือชิ้นส่วนภายนอกล้วนสะท้อนแนวคิดรถใช้งานจริงทั้งสิ้น เมื่อเข้ามาดูภายในห้องโดยสารจะเห็นว่าการออกแบบเน้นความทนทานเป็นหลัก วัสดุภายในเลือกใช้แบบที่ดูแลรักษาง่าย แข็งแรงไม่เน้นหรูหราฟุ่มเฟือยแต่ให้ความรู้สึกมั่นคงและพร้อมใช้งาน เบาะนั่งรองรับสรีระได้ดีเหมาะกับการนั่งทางไกลหรือการขับลุยเป็นเวลานาน ตำแหน่งการนั่งสูงทำให้มองเห็นเส้นทางด้านหน้าได้ชัดเจน แผงคอนโซลออกแบบเรียบง่าย ปุ่มควบคุมต่างๆ ใช้งานง่าย แม้สวมถุงมือก็ยังสามารถใช้งานได้ นี่คือจุดที่รถออฟโรดสายลุยควรเป็น ในเรื่องของขุมพลัง Thairung TR Transformer มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึดและแรงบิดสูง ซึ่งเหมาะมากกับการใช้งานออฟโรด เครื่องยนต์ถูกปรับจูน